สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซบเช่นเคยนะครับ <laughs> วันนี้พาไม่ได้พามาแซบนะครับ วันนี้ลุงแอ๊กก็ จะเข้าฤดูตัดหญ้าแล้วครับผม เดือนมีนาจะเข้าเมษาแล้วครับผมจะหน้าฝนแล้วฝนก็เริ่มลงแล้วนะครับ ก็ นี่ครับก็จะมี รับจ็อบตัดหญ้าครับผมทำความสะอาดบ้านนะครับ วันนี้มากับป้านี นี่ครับไม่ได้ถอดหลังคานะครับ วันนี้มาแบบนี้เลยครับผม เอารถขายยำมาเลยครับ ไม่ต้องถอดหลังคาครับผม
เอารถขายยำมาเลย
นี่ครับลุงแอ๊กพาแซบนะครับ วันนี้ไม่ได้พามาแซบครับผมมาตัดหญ้านะครับ
อ่ามาแซ่บที่นี่เหรอ
หญ้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับฝนมันยังไม่ค่อยมานะครับ
พูด
ช่วงนี้หน้าแล้งอยู่
ยกกระถางออกมา
อ่าก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ นี่ครับนาหญ้านานี้มันไม่หนาแล้วครับ แต่ว่ามันก็ต้องเคลียร์พื้นที่จัดนะครับ วันนี้มาบ้านครูนะครับ เนี่ย กระถางสวยงาม อ่ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลุงเอ็กจะตัดหญ้าก่อนนะครับแล้วให้ป้านี เช็ดกระจกครับผมเช็ดกระจกกระจก มีหกช่องครับแล้วก็นู้นนะครับก็เอาออกให้หมดเครื่องมงเครื่องไม้ครับ อ่าวันหยุดรับจ็อบนะครับสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผมไปลุยกันเลยครับผม นี่ครับ ลุงแอ๊กหวดแป๊บเดียวครับหญ้าแค่นี้นะครับ ประมาณสิบห้านาทีครับผม ตอนนี้ปานีก็กำลังกวาดนะครับ กวาดแล้วก็จะเก็บไปทิ้งนะครับ นี่ เสร็จแล้วนู่นครับ จะไปทำ เครือมงเครือไม้ครับ ตรงไหนมีก็ทำให้ลูกค้าครับทำให้ดีทำให้ลูกค้าติดใจครับผม เดี๋ยวเราทำเอี่ยมทำสะอาดนะครับ ลูกค้าเขาก็ จะใช้บริการเราอีกนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ปานีก็กวาดครับ กวาดกองๆเดี๋ยวก็จะ กวาดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ไปเททิ้งนะครับ ทำให้เอี่ยมนะครับ นี่ครับ อันนี้พื้นที่เล็กน้อยครับผม ยังไม่เข้าหน้าตัดหญ้าจริงๆนะครับ ถ้าหน้าตัดหญ้าจริงๆในลุงแอ๊กจะไม่ได้ว่างเลยครับ เสาร์อาทิตย์นี้ต้องตัดหญ้าแล้วครับ โอเคครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก็ต้องดึงเครือไม้นี่ลงด้วยนะครับ มันเกิดมาจากข้างนอกครับผม ข้ามไปไม่ได้ครับ ต้องดึงลงมา นี่ครับ บริเวณบ้านก็มีประมาณนี้แหละครับ วันนี้ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ นิดๆหน่อยๆก็ดึงครับผม อันนี้ก็ข้างบ้านครับผม นู่นแหละครับ เดี๋ยวก็ต้องออกไป ตัดข้างนอกครับ ดึงลงครับผม งั้นมันเข้ามาในบ้านนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็ วันนี้ก็เช็ดหน้าต่างนะครับ
แต่ที่นี่เขาดีนะ
ดูดูหมูขึ้นบันไดเช็ดกระจกครับผม <laughs> ระวังเด้อหมู <laughs> ตกลงมา ไม่ช่วยนะครับ ซ้ำเลยนะครับ กระทืบซ้ำเลยครับผม กลัวฟื้นครับผม <laughs> นี่ครับ วันหยุดครับก็รับจ็อบกันแบบนี้นะครับ เหนื่อยหน่อยแต่เราก็ได้เงินใช้ครับผม สร้างอาชีพสร้างรายได้ รับจ็อบครับผม ตัดหญ้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เนียนกริบครับผม กวาดไปทิ้งเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวนี้คืน เข้าที่เดิมนะครับ อึ๊บ วางไว้ก่อนจะไม่ได้ปลูกอะไร
ขูดอันนี้ให้ครูด้วยนะ
ตัวต่อ ออนไลน์
เข้าใจทำนะครับ ใช้ยางรถยนต์ ยางมอไซค์ทำครับผม ไว้ปลูกผัก นี่รอดูหน้าฝนนะครับ โอ้โหหญ้าขึ้นงามแท้ <laughs> ดูครับ ปานีกำลังเช็ดกระจกนะครับ เหนื่อยไหมป้านี
นิดหน่อยค่ะ ใช้แรงขัดหน่อย
นี่ครับ ตัดหญ้าด้วยทำความสะอาดบ้านด้วยนะครับหลังนี้ เช็ดกระจกครับผม เสร็จหรือยังป้านี
เสร็จแล้ว
โอ้โหใช้เวลาอยู่เหมือนกันเนาะ
เสร็จแล้ว
เช็ดกระจก
เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม ก็ต้องทำให้เอี่ยมนะครับ โอเคครับผม
จะลงแล้วมาจับบันได
โอเค <laughs> จับรถ
จับสิ
ไม่จับ
เดี๋ยวตก
นะตกลงมานี่กระทืบซ้ำเลยครับ รับรองครับ <laughs> กลัวฝืนครับผม อ่า ตอนนี้ป้านีก็ทำในบ้านด้วยนะครับ ละอยากใหญ่ครับผม นี่ครับจากดำๆนะครับ โอ้โห เอี่ยมสะอาดครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ฝีมือแม่บ้านสาธิต อ่า ประสบการณ์ทำงานแม่บ้านนี่ สิบสาม ปีแล้วครับผม สุดยอดครับ เอี่ยมสะอาดนะครับ
เยี่ยมเล
อ้าวเสร็จแล้วครับผมอันนี้นะครับก็นี่ครับจะทำตะข่าย ใส่หัวเสานะครับ กันนกพิราบมานะครับนกพิราบเข้ามานอนมาสร้างรังครับผมอ่า ก็อย่างว่านะครับมีสองหัวเสานะครับกันนกพิราบมาเพราะว่ามันสร้างความรำคาญลำบากให้เจ้าของบ้านนะครับ คาบหญ้าคาบรังมาก็เข้าใจเขาแล้วครับผมมันไม่ใช่ที่อยู่นะครับก็ต้องทำกันครับผม
อ้าวลุงเอ็กทำอะไรจ๊ะ ทำอะไร
ตะข่ายกันนกครับผมนกมันเข้ามาเนี่ย ทำไม่เป็นเนาะมั่วๆทำไม่เป็นก็ต้องเป็น รับจ็อบเอาทุกอย่างครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมวันนี้รับจ็อบนะครับ พาแม่ยานางมาครับผม เช็ดกระจกตัดหญ้าครับผมนี่ครับแล้วก็ทำนี่นะครับ ลวดครับผมลวด ม้วนลวดหนามนะครับใส่คานครับผมกันนกนะครับ มาถึงนี่แล้วครับผมแล้วก็ทำที่นี่ครับ ที่ ตะข่ายคุ้มหัวเสากันนกพิราบเข้ามาไข่ครับผมนี่ครับทำลวดด้วยนะ โอ้โห งานนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับผม นี่ครับอันไหนลุงแอ๊กไม่เคยทำลุงแอ๊กก็ทำนะครับ <laughs> นี่ครับ สองหัวเสาเรียบร้อยครับผมใส่ลวดด้วยนกพิราบก็ จะได้มาเกาะนะครับเขาเห็น ลวดเห็นหนามเขาก็ไม่ค่อยมาเกาะครับผมตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับหลังบ้านก็เรียบร้อยแล้วครับผมหลังบ้านไม่มีหญ้านะครับแต่จะมี อ่า ไม้เลื้อยนะครับนี่ข้างนอก นี่ตามบ้าน จัดการเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ก็เป็นแห้งๆนะครับ นู่นครับเสร็จเรียบร้อยครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับวันหยุดรับจ็อบนะครับวันนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
อืมนิดหน่อยค่ะ
เหนื่อยแต่ก็ได้ตังค์ใช้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับนี่ครับ ทำความสะอาดบ้านด้วยครับผมเช็ดกระจกตัดหญ้าหญ้ามีนิดเดียวครับ ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับผมแต่มันจะช้าตรงนี้นะครับทำเนี่ยตะแกรงเนี่ย กันนกนะครับบ้านหลังนี้ลุงแอ๊กก็ จะคิดค่าแรงนะครับค่าตัดหญ้าไม่เท่าไหร่ครับแต่ค่าทำทำอย่างอื่น <laughs> คิดประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทครับผมสามชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ นู่นครับเจ้าของบ้านมาแล้วครับผมเดี๋ยวจ่ายมันนี่นะครับผมเสร็จแล้วก็รับตังค์นะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนลุงแอปลุงแอ๊กพาแซ่บครับผมนี่ครับเอารถ ขายยำมาเลยนะครับไม่ได้ถอดหลังคาครับผมวันนี้มาแล้ว ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูกำลังจะออกไป